สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องเติ้ลเกม X2 Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เปิดตัวเกมใหม่นะครับผมที่จะมาเล่นในช่องเรานะครับผมเปิดตัวเกมใหม่คือ เป็นเกม Construction Simulator 2 นะครับผมเป็นเกมภาค 2 นะครับผมเป็นเกมรองจากเกม Construction Simulator 3 นะครับผม ตัวนี้จะเปิดตัวก่อนภาค 3 นะครับผมจะเปิดตัวก่อนนะครับ ก็ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมจะได้เล่นเกมนี้ไปด้วยแล้วก็สลับเกมเล่นนะครับผมมีเกมแคทแล้วก็ภาค 3 แล้วก็ภาค 2 นะครับผมที่ผมจะเล่นนะณบัดนี้นะครับผม ผมก็จะเล่น 2 เกมนี่แหละนะครับผมบางครั้งก็อาจจะมีเกม บัสเกมอะไรเข้ามาแทรกอยู่นิดนึงนะครับผมก็ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ ก็ไม่ได้พูดไม่ใช่เหรอ หลังจากที่ผมไม่ได้พูดมาประมาณ 2-3 คลิปนี่แหละนะครับผมคือมันไม่สะดวกในการพูดนะครับผมคือผมต้องอัดคลิปแบบแล้วก็อัดคลิปแล้วก็ใส่เพลงแล้วก็ลง YouTube เลยนะครับผมแต่ว่า คลิปนี้ก็จะพูดปกตินะครับผมมาครับ เราก็จะไปซื้อแมคโครแคทกันเลยนะครับผมได้ save มา อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับผมได้ save มาเป็น save ที่ เอาเป็นว่าผมไม่บอกกันแล้วกันนะครับผม เลเวล15แล้วก็โปรเงินนะครับผมโหลดใน แอปนะครับผม โปรเงินแล้วก็ได้มาเลเวล15นะครับผมก็เราจะไปซื้อรถแมคโครแคทกันเลยนะครับผมซื้อแมคโครแคทแล้วก็ออกงานกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะเดินทางเลยนะครับผม แมคโครแคทเราอยู่ไหนนะ อันนี้เป็นเมืองเท่าไหร่ โอ้อันนี้เป็นเมืองหนึ่งนะครับผมโอ้โหเมืองมี4เมืองนะท่านผู้ชม ผมพวกโคตรชอบภาพมันเลยคือมัน ยังไงล่ะมันเป็นคลาสสิกเนาะมันสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม แมคโครเราอยู่ในเนี่ยโอ้แมคโครเราอยู่ตรงนี้ เราต้องดูโอ้โห โอ้รถเราอยู่ตรงนั้น เราจะเดินทางไปนะครับท่านผู้ชมเราจะเดินทางไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะจำทางเอา เดินทางเลยนะครับผมภาค2ไม่มีมุมมองข้างในรถนะครับภาค2ไม่มีมุมมองข้างในรถ ถ้าใครอยากให้ผมแจกแมปภาค2บวก1มานะครับบวก1มาอยากให้ผมแจกก็บวก1มานะครับเดี๋ยวผมจะคิดดูว่าจะแจกหรือไม่ ถ้าแจกก็น่าจะ1,000 sub นั่นแหละนะครับผม500 sub ผมก็จะแจก map 3ก่อนแจก map Construction Simulator 3ก่อน ไหนว่าโอ้นั่นไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแมคโครแคทเราโคตรสวยเลยท่านผู้ชม มานะครับผมเปิดตัวแมคโครแคทซื้อรถใหม่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยโคตรหล่อไงล่ะ เฮ้ยทำไมสายไฮดรอลิกเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย สายไฮดรอลิกทำไมเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชม เฮ้ยแปลกๆแล้วนะ เดี๋ยวนะสายไฮดรอลิกทำไมเป็นอย่างนั้นเมื่อกี้เห็นไหม สายไฮดรอลิกอะทำไมมันหย่อนลงแบบนั้นอย่าบอกนะว่าสายขาดซื้อรถใหม่แล้วก็สายขาด ดูนะเห็นไหมอ๋อ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเห็นไหมนะสองอันน่ะ อ๋ออย่าบอกนะว่าสายขาด ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมปรับภาพเพื่อไม่ให้มันกระตุกนะครับผม จะได้เล่นสนุกสนุก แต่ว่าภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับอ๋อ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ขึ้นแม่งตรงนี้เลย เปิดตัวรถใหม่นะครับผมซื้อแมคโครแคท แล้วก็เปิดตัวเกมใหม่ด้วย ซึ่งผมได้ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้ทำไมสายมันอันนี้เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย แปลกๆนะเมื่อกี้ทำไมสายมันนึกว่าสายหลุดหรือว่าสายขาดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเปิดตัวพี่แคทเรานะครับผมเปิดตัวพี่แคทเราเนี่ยโคตรตื่นเต้นเลย ดูเนี่ยเป็นไงล่ะ โคตรเท่ พี่แคทเรา โอ้โหโคตร ผมว่ามันสวยงามนะครับสวยงามดู คือมัน เป็นเมืองที่ มันจะเกี่ยวกับทะเลทรายนะครับผมเกี่ยวกับทะเลทรายเนาะภาค3ก็จะเป็นเมืองเป็นภาพที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เป็นป่าไม้ป่าอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแมปทะเลทรายเป็นภาคทะเลทรายภาค2จะเป็นภาคทะเลทรายนะครับผม โอ้โหแม่งโคตรสมจริงเลย โอ้เกินไปมันอาจจะไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม มันอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมปรับดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผม ถ้าปรับสุดมันจะกระตุกนะแล้วก็รถมันจะชัดขึ้น รถจะชัดขึ้นแต่ว่าภาพจะกระตุกนะครับผม เดี๋ยวผมปรับคืนนะครับปรับคืนให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับผมจะได้ไม่กระตุกแต่ว่ารถมันจะมัวมัว รถมันจะมัวมัวนะครับผมแล้วก็เดินทางเลยไม่ใช่เดินทางเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ คลิปนี้น่าจะเปิดตัวเกมเฉยๆนะครับท่านผู้ชม เปิดตัวเกมแล้วก็ซื้อแมคโครใหม่ซื้อแมคโครแคทนะครับผมเปิดตัวเกมใหม่แล้วก็แมคโครแคทแค่นี้แหละนะครับผม คลิปหน้าไม่แน่ อาจจะได้คลิปนี้อาจจะได้ย้ายไปนั่งงานเฮ้ยโคตร อยากหยอกเลยอยากหยอกก้อนอะไรก็ไม่รู้นะขี้ฝุ่นหรืออะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้น่าจะได้ย้ายไปนั่งงานเฉยๆคลิปหน้าค่อยมาลงงานทำงานนะครับผม ขึ้นเทรลเลอร์กันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ ธนาคารมั้งนี่เป็น โหสมจริงมากเลยโอ้เกินไป นั่นผมก็ออกรถไว้ไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนู่นเห็นไหมบ้านเรานั่นน่ะตรงที่มีรถแมคโคร2คันเป็นแมคโครคุณปู่แล้วก็แมคโครลิฟแฮร์ แต่ว่ายังไม่ออกเจ้าแคทเจ้าแคทมาออกวันนี้นะครับผม โอ้ผมชอบมากเลย ผมตื่นเต้นอะไร ผมตื่นเต้นมาก แล้วก็ล็อกออกงานวันแรกนะท่านผู้ชมออกงานวันแรกนะครับผมอ้าวโอ้ลืมไปว่า เราต้องขับคันนี้นะครับผมเสียงท่อกระหึ่มมาก รถ10 ล้อคันนี้เสียงท่อ ท่านผู้ชมน่าจะไม่ได้ยินว่ะ เสียงท่อกระหึ่มมากเลยนะท่านผู้ชมเสียงท่อกระหึ่มมาก เสียงท่ออ๋อก็ขี้ฝุ่นซนปุ่มโอ้โหรถผมพังลืมเอาหางขึ้นว่าอยู่ อ้าวติดเค แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมเอาหางขึ้นก่อน warp ไปหน้างานเลยนะท่านผู้ชมมันจะนานนะครับผม warp ไปหน้างานเลยนะครับผม เปิดตัวรถแมคโครแคทนะครับผมซื้อแมคโครแคท ภาค2แล้วก็เปิดตัวเกมที่เราจะเล่นในช่องของเรานะครับผม มาครับเราก็ถึงหน้างานแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะเอารถมาจอดฝั่งนี้นะครับผม จอดไว้ที่ร่มๆหน่อยมันจะได้ไม่ร้อนนะครับผม จอดไว้ในตึกเลย มาครับแล้วก็ลงหน้างานเลย ปึ๊บปลดล็อกโซ่แล้วก็มุมมอง มันภาคนี้ไม่มีมุมมองข้างในนะท่านผู้ชม ลงเทรลเลอร์กันเลยนะครับผม ฟอบ บุ่มแล้วก็เดินลงเลย โอ้โหโคตรตึงอ่ะ ดูดิ โอ้โหผมโคตรชอบเลยมันคือมัน เมืองใหญ่นะท่านผู้ชมเมืองใหญ่มาก โอ้เร็วเร็ว คืออะไรล่ะแบบว่า มันเปลี่ยนไปมากจากภาค3นะครับผมมันเป็นภาคเปิดตัวก่อน เกมนี้มาก่อนเกมมาก่อนภาค3เพราะว่ามันเป็นภาค2นะครับผม มาครับเราก็เข้าหน้างานกันเลยนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้เติมน้ำมันไม่ได้เติมอะไรเลย สมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกเขาเติมน้ำมันอาจจะระบีเช็คน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะเข้าหน้างานแบบว่าซื้อรถมาใหม่แล้วก็พร้อมทำงานเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรอะไรมากมายแล้วก็เพราะว่า คนที่เขาดูแลเป็นอันนี้เขา ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผม คลิปหน้าค่อยมาขุดกันนะครับท่านผู้ชมคลิปหน้าค่อยมาขุดกันนะครับผม คลิปหน้าค่อยมาต่อการขุดนะครับผมคลิปหน้าผมน่าจะลงคลิปภาค3นะเพราะว่าแมปโคกลงนาเราก็ไปได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ